รถหรูดูแพงป้ายแดง 2 ล้านกว่า เป็นไปได้ยังไงวันนี้เหลือแค่หลักหมื่น กับเบนซ์รุ่นยอดนิยม C220 บอกเลยว่าเครื่องยนต์รุ่นนี้อึดถึกทนมากเป็นเครื่อง M ตอง 1 แล้ว ประหยัดน้ำมันสุดๆ ดูแลรักษาง่าย ไม่จุกจิกแม้แต่นิดเดียวที่สำคัญ เจ้าของเดิมใช้รักษามาก มีประวัติการซ่อมอย่างดีที่สุด คันนี้ได้ทั้งภายในเบาะสีดำแนวสปอร์ต เครื่องยนต์ดีมาก แอร์ดีมาก แอร์เย็นที่สุด ระบบเกียร์ใช้งานได้อย่างลงตัวไม่มีปัญหาเกียร์เข้านุ่มนวลสุด ภายในสะอาดใหม่เอี่ยม ไม่แตกต่างจากรถป้ายแดงจริงๆ ย้ำเลยนะครับว่าคันนี้เจ้าของเดิมใช้รักษาเป็นอย่างดี มีประวัติการซ่อมศูนย์ ดูแลเป็นอย่างดีแน่นอน รับประกันทั้งโครงสร้างดีที่สุดไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ เครื่องยนต์ฟิตสตาร์ทติดง่าย เกียร์เข้านุ่มนวลช่วงล่างแน่นๆ แอร์เย็นที่สุด ราคาถูกขนาดนี้แค่หลักหมื่น ใครที่ชอบความภูมิฐานและสมรรถนะที่สมบูรณ์จริงๆ ห้ามพลาดเด็ดขาดบอกเลย รถสวยแบบนี้เข้ามาไม่นานแน่นอน สนใจรีบโทรด่วน 0617898456 กล้วยโฮมคาร์ขายแต่รถดีมีคุณภาพ